ตอนเปลี่ยนรสชาติ โอ้โห โอ้ยแกะโคตรยาก ส้มนี่ดื้อไปให้เรากินง่ายๆใช่ไหม แกะยากมาก จะสู้ใช่ไหม ยังจะสู้อ่ะไอ้ส้ม นี่ไอ้หน้าส้มจีน มีด เอาละ เอาละ กินยากเลย โอ้ โอ้โหเนื้อข้างในน่าจะหวานต้องหวานเจี๊ยบแน่ๆ เอาละกินเลยดีกว่า โอ้โห โอ้โห โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ นี่ส้มหรือมะนาววะเนี่ย โอ้ยซื้อมาตั้งเยอะเลยดิ โอ้ยทำไงแสดงมันยังไม่สุกมันยังไม่สุกเนี่ยทำไงถึงทำให้มันหวานได้นะ พี่แมทธิวดีกว่าพี่แมทธิวไหน พี่แมทธิว โอ้ย
เป็นไร
เปรี้ยว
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 เปรี้ยวเฮ้ยเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่
อ่า
นี่เปรี้ยว
มุดเข้ามามุดเข้ามา
ไอเนี่ยเปรี้ยว
อะไรหูแม่งซ่าว่ะเอา
อะไร
ปะล่ะ
ไม่ใช่
เอาปะล่ะ
เอาเลยพี่จัดการมัน
เออมันเปรี้ยวนี่
จัดการมันเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวเดี๋ยวช้ำเลยได้กินพอดี
เดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อน
โอ้พี่จะบอกนะว่า
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
เมลเบิร์น
เมลเบิร์น
ออกมาตอนหน้าหนาว
เฮ้ย
เชื่อปะ
ไม่เชื่อ
พี่ก็โม้ไปงั้นแหละ
พี่รู้ได้ไงพี่มีองค์เหรอ
เออ ก็เห็นมันเนียนขาวๆหน้าตาเหมือนฝรั่ง
ชอบแหมชอบเลยนะอย่างเงี้ย เขาเรื่องนี้เร็วนะแหม
เอา เอา
นะครับผมเอาอะไร
อะไร เอาส้ม
คือผมเนี่ย ซื้อส้มมา
ซื้อมาแล้ว
แล้วคราวนี้ก็แกะ
ซื้อมาลูกเดียวโอ้นายรวยมาก
ใน พี่ว่าสีอย่างเงี้ยมันต้องหวานแน่นอนเพราะมันสีส้มสวยมาก
สีส้มอ่อนๆต้องหวานๆฉ่ำๆ
ใช่กินแบบหูยหวานเจี๊ยบ พอกินปุ๊บนั่นแหละ
เท่านั้นแหละ
เปรี้ยวจี๊ดเลยคือผมอยากกินส้มหวานจะมีวิธีเร่งให้มันหวานได้ไหม
ได้
ยังไง
ฉีดน้ำตาล
ฉีดน้ำตาล
ใช่
พี่คิดได้ไงเหรอ
เหมือนฉีดสเต็มเซลล์
ว่ะไหนเดี๋ยวน้ำตาลมีไหม
ไปเอาน้ำตาลมาผสมน้ำแล้วก็เอาเข็มจิ้มเข้าไปส้มเนี่ยถ้าเปรี้ยวใช่ไหม
ฉีดเข้าไป ใช่ครับ
ง่ายๆเอาไป ใส่ในน้ำอุ่น
เฮ้อ
เอาไปใส่ในน้ำอุ่นเลย
แค่เนี้ยนะ
ทำไมรู้ป่ะ
ทำไม
พอส้มเนี่ยนะกับเนื้อส้มกับข้างในส้มเนี่ยเจอน้ำอุ่น
เจอน้ำอุ่น
ปุ๊บน้ำอุ่นถึงร้อนเนี่ยไม่ต้องร้อนมากน้ำอุ่นๆก็พอ
ไม่ต้องร้อนมาก เอากี่องศา
ถ้าวัดเป็นนี่ก็ประมาณ37องศา
โอ้น้ำกำลังอุ่น
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนอากาศประเทศไทย ถึง 40 องศา
อุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้อง
ประมาณใส่เข้าไปปุ๊บ
ปุ๊บ
น้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้ความเปรี้ยวของส้มเนี่ย ลดน้อยลง
เฮ้อ
มันไม่ได้หวานขึ้น
เหรอ
แต่มันลดน้อยลง
เฮ้ย
งงกันดิ
สุดยอด
ลองไปทำดู
ทำตรงนี้ได้เลยไหม
เดี๋ยวพี่ไปจุ่มน้ำอุ่น
ไปเอาน้ำอุ่นมา
ให้ดู เสกมา
โอ้
น่ะ พอได้น้ำอุ่นแล้ว
เสกมาแล้ว
เสกมาแล้ว
ขอเพลง
เพลงอะไรดี
เป็น
สมสาร
สมสาร
เกิดมาไม่เคยเจอ
ไม่ใช่อันนั้นเพลงอะไรวะเดี๋ยวก่อนใช่ป่ะสมสารป่ะอันนั้น
นะ โอ้ย
โอ้โห
หลังมือ backhand forehand
แบ็คเฮด
overhead
อ่ะทำไงต่อ
จุ่มเข้าไป
จุ่มเข้าไป
ทิ้งไว้สัก5 นาทีน้ำอุ่น
5 นาที
น้ำอุ่นมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหโคตรอุ่นเลย
โอ้โห เกือบร้อนเลยนะเนี่ย
น้ำอุ่นเกือบร้อนทำไมมันต้องออก reaction อย่างนั้น
อ๋อ
<laughs>
อ่ะ
ไปกดโทรศัพท์เล่นดูก่อน5 นาทีแล้วเดี๋ยวเข้ามาดู ผ่านไปแล้ว5 นาที
โอ้เร็วจังเลยแหม่ ไม่ทันได้ปลดล็อกเครื่องเลย
<laughs> โอ้
อ่ะแล้วไงครับ
ปอก
ปอก
จัดเล่นมุกอะไรอยู่
ไม่ได้เล่นเลย
ดูอยู่เนี่ย
คิดไม่ออกคิดไม่ทัน
คิดไม่ทันเนี่ย โอ้ปอกส้มเป็นไหมเนี่ย
โอ้โหโคตรยากเลย
มีเล็บไหมเนี่ย
มี
reference
เล็บมือนาง โอ้ ขาวจั๊วเลย
เนี่ยพอแกะเสร็จแล้วใช่ปะลองกินดู
กินเลยนะ
กินเลย
โอ้ ส้มหิมะ
ส้มหิมะบอกแล้วส้มเมืองนอก เป็นไงหวาน
หวานจริง
ใช่ไหมไม่เปรี้ยวแล้ว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
กินบ้างนี้น้ำลายสอละ
อร่อยอร่อย ตอนแสบสุดๆเมนูวันนี้ ขอเสนอ แกงเห็ดผัด เป็ด ต้องใส่พริก จับมีด โอเค โอ้กินโอ้ เป็นไรวะเนี่ย โอ้ย อยู่ดีก็แสบมือ โอ้ยโอ้ยแสบแสบไม่ไหวแล้วเว้ย น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
นายตกใจทำไม
เขาเรียกว่า jumper หรือภาษาเกมเรียกว่า warp เปิด teleport
มันคล้ายๆเปิด iPod
ใช่ใช่ iPod จะเป็นพวก nano iPod nano
เอาพริกมาทำไมเนี่ย
นี่แหละปัญหาเนี่ยตัวที่ทำให้ผมแสบนิ้วมาถึงตอนนี้
คือ โอ้ เรื่องมากไม่เอาไม่ช่วย
ช่วยหน่อยนะ
ไม่เอา ไม่เอา โอเค
ใจง่ายยัง
ตกใจ
คือผมเนี่ย
คือพริก
จะทำกับข้าวกินแล้วคราวนี้เนี่ยผมก็หั่นพริกหั่นแล้วไม่รู้เป็นทำมีท่าไหน
ไหนลองทำท่าโชว์ที่สุดวันนี้เป็นมีด ลองหั่น
นี่เป็นพริก หั่นปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
อืม ไม่ใช่โง่จริง
ไม่ใช่ นี่
แหม
อย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วอร่อย
แล้วไม่รู้ไปทำมีท่าไหนแสบมือเลยเนี่ย
ยังแสบอยู่เลย
เนี่ยยังร้อนอยู่เลยแสบร้อน
รู้ป่ะพริกเนี่ยถ้าไม่ไอเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือ
ฮะ
เคยเห็นมากในร้านอาหารเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือใสๆแล้วก็หั่น
อ๋อเหรอ
เขาว่าหั่นจำนวนมากมันทำให้แสบมือเยอะ เนี่ยของเราเนี่ยเวลาหั่นไปเนี่ยน้ำร้อนก็ล้างไม่ได้น้ำเย็นก็ล้างไม่ได้ วิธีง่ายๆหั่นให้เสร็จปุ๊บยังแสบอยู่นะหยิบแป้งขึ้นมานี่หยิบแป้งมา <coughs> เป็นไหมเนี่ย เป็นไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็นตัวเอง
หยิบแป้งขึ้นมาอ่ะเอามาให้พี่
แล้วก็
เอามือมายื่นมือมา
หายแสบเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้สบายหายแสบเลย
เห็นไหม เนี่ย
เริ่มแสบนิดๆแล้ว
อ่ะ
เนี่ยจะหายแสบเลย
นี่อ่ะทานิ้ว
อ๋อทานิ้วเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไร
อ่ะ ทานิ้วตัวเอง ฮะ
นี่คืออะไร
ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จไง
โอ้โห
โอ้โหกางเกงเรา
ทาไม่ให้ไปไหนเลยเนี่ย โอ้หายแสบ เฮ้ย ทำไม
ไอ้ตัว
มันถึงหายแสบพี่
แป้งเนี่ยมันจะไปดูดสาร
ไปดูด
อยู่ในพริกเพื่อทำให้แสบเพื่อไม่ให้แสบ
เฮ้ย จริงเหรอ
งงละสิ
สุดยอดพี่โอ้โหขาวไปทั้งตัวเลย เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม <laughs> ผมบอกแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าปัญหาอะไรเนี่ยดรแมทธิวของเราก็สามารถที่จะจัดการมันได้นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแกะสติกเกอร์ หรือว่าจะเป็นตอนที่หั่นพริก เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหามันได้นะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้นะครับผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ถึงวิธีการกำจัดปัญหาในครัวในบ้านในชีวิตประจำวันของคุณแบบง่ายๆ เอาเป็นว่า ครั้งหน้าเนี่ยผมและดรแมทธิวจะมีอะไรมาฝากติดตามชมได้ครับ กับรายการ Try It นะครับที่นี่ทีเดียวครับ Block A True Vision 26 ครับผม แล้วเจอกัน